วันนี้เจมส์จะมาแชร์ สาม เว็บไซต์หางานฟรีแลนซ์ที่คัดมาแล้วว่าใครๆก็ทำได้ วันก่อนนะครับเจมส์เผอิญนั่งไถฟีด เฟซบุ๊ก นะครับแล้วเจมส์ก็ได้ไปเจอกับโพสต์โพสต์หนึ่งที่เป็นไวรัลมากๆเลยเขาพูดถึงว่าการมีงานเดียวในปัจจุบันเนี่ยอาจไม่เพียงพออีกต่อไป แล้วเวลาว่างของเจมส์เนี่ยเจมส์ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมครับเจมส์คิดว่าการมีงานเสริมเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เจมส์จะได้พัฒนา skill ของตัวเองนะครับแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วที่สำคัญเนี่ยงานฟรีแลนซ์อันนี้นะครับสามารถทำออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับเจมส์ก็เลยได้ไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้ของเจมส์นะครับเขาก็ทำงานประจำและเขาเนี่ยก็รับงานฟรีแลนซ์ควบคู่ไปด้วยเจมส์ก็เลยอยากที่จะรับงานฟรีแลนซ์เหมือนกันครับก็เลยไปศึกษาข้อมูลเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับการหางานฟรีแลนซ์มานะครับแล้วเจมส์เนี่ยก็ได้คัดเลือกมาแล้วสามเว็บไซต์นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของไทยเพราะว่าพอเป็นเว็บไซต์ของไทยเนี่ยเรื่องของการโอนเงินต่างๆนะครับมันก็จะไม่ยุ่งยากและมันก็เหมาะกับคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มหางานฟรีแลนซ์ทำครับ ส่วนรายได้จากงานเสริมเนี่ยเจมส์ตั้งใจที่จะไปซื้อของที่เจมส์อยากได้นะครับเพื่อไม่ให้เนี่ยมันไปกระทบกับรายได้จากงานประจำที่เจมส์ทำอยู่และในอนาคตนะครับเจมส์ตั้งใจจะเอารายได้เสริมเนี่ยไปต่อยอดในเรื่องของการลงทุนครับเพราะในปัจจุบันนะครับค่าครองชีพแบบมันก็ค่อยๆสูงขึ้นเนาะเจมส์คิดว่าถ้าเจมส์ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็ดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เว็บไซต์แรกกันเลยครับเว็บไซต์แรกนะครับเป็นเว็บไซต์ที่เพื่อนเจมส์แนะนำมานั่นก็คือเว็บไซต์ fastwork นั่นเองเว็บไซต์นี้นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่าดังที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้และเขาเนี่ยก็อยู่มานานมีความน่าเชื่อถือนะครับและเว็บไซต์นี้นะครับก็มีจำนวนฟรีแลนซ์เยอะมีคู่แข่งเยอะมากๆด้วยครับหน้าตาของเว็บนี้นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มดูโดดเด่นมีสไตล์นะครับดูใช้งานง่ายมากๆครับเพราะเขาเนี่ยมีพวก element ต่างๆแยกอย่างชัดเจนเลยเช่นงานสาย graphic design นะครับเขาก็มีรูปถาดสีงานสายการตลาดและโฆษณาเนี่ยเขาก็มีรูปกราฟรูปอะไรประมาณนี้ครับส่วนในการสร้างโปรไฟล์ของเรานะครับที่ทำให้เราเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ทำให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยจ้างเรานะครับเจมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากครับคือเราเนี่ยครับควรที่จะสร้างโปรไฟล์ให้มีรูปที่ชัดเจนรูปต้องไม่เบลอนะครับแล้วใครเนี่ยที่รับงานในการเขียนคอนเทนต์นะครับแล้วก็ไปแคปรูปบทความมานะครับเจมก็แนะนำว่าอย่าแคปรูปให้ตัวอักษรเนี่ยมันตัวเล็กจนเกินไปเพราะถ้าหากตัวอักษรมันเล็กนะครับผู้ว่าจ้างเนี่ยก็อาจจะแบบไม่อยากอ่านไม่สนใจแล้วก็กดข้ามไปครับ แล้วในแอปนี้นะครับเราก็สามารถตั้ง rate ราคาอะไรได้เองเลยและอีกหนึ่งเรื่องนะครับผู้ว่าจ้างนะครับก็สามารถเขียนรีวิวเราได้ด้วยว่าเราเนี่ยทำงานดีไหมอะไรยังไงครับส่วนเรื่องเงินนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะทาง fastwork เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกลางนะครับในการเก็บเงินเนี่ยที่ผู้ว่าจ้างโอนมาให้เราก่อนนะครับแล้วทาง fastwork นะครับเขาจะตัดยอดทุกวันอาทิตย์และเขาเนี่ยจะโอนเงินให้กับเราในทุกวันอังคารที่สองและอังคารที่สี่ของเดือนครับแล้วในแอป fastwork นะครับเขาก็มีการหักเปอร์เซ็นต์ด้วยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของงานนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะทาง fastwork เนี่ยเขามี community อยู่ในกลุ่ม Facebook เวลาที่เรามีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถเข้าไปโพสต์ได้แล้วเพื่อนๆหรือเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเลยครับ เว็บไซต์ที่สองนะครับ Thai Freelance Agency ซึ่งสีของเว็บไซต์เนี่ยเขาเป็นสีเขียวเหนียวสับนะครับทุกคน และหน้าตาการใช้งานของเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเว็บไซต์ fastwork มากนักนะครับ ความต่างของเว็บไซต์นี้นะครับเขาไม่ได้มีแค่งานฟรีแลนซ์เท่านั้น เขายังมีงานประจำงานพาร์ทไทม์และเขาก็ยังมีเรื่องของการฝึกงานด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเว็บไซต์เนี่ยยังมีบริษัทชั้นนำของประเทศไทยอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เอ พี ไทยครับ เป็นบริษัทชั้นนำด้านอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง และในเว็บไซต์นี้นะครับเขายังมีหมวดแนะนำงานให้กับเราด้วย และที่สำคัญเนี่ยเขามีการติดแท็กไว้อย่างชัดเจนเลย เช่น เขาอาจจะมีแท็กงานประจำแท็กงานฟรีแลนซ์หรือแท็กเกี่ยวกับการฝึกงานนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ และสุดท้ายนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีบทความน่ารู้ให้ฟรีแลนซ์เนี่ยได้อ่านด้วย เจมส์เนี่ยก็แอบไปอ่านนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นบทความที่เกี่ยวกับว่าทำยังไงนะครับให้เราเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ที่ดี ซึ่งก็แบบ เอ๊ะ หรือว่าเราดีไม่พอเหรอครับ ในส่วนของเรื่องการโอนเงินนะครับ แล้วก็ rate ราคาเนี่ยเราอ่ะจะต้องตกลงกับผู้ว่าจ้างเองนะครับ แล้วเจมส์ก็ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำสัญญาจ้างนะครับเพื่อความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ เว็บที่สามนะครับเว็บ Freelance Bay สีของเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นสีส้มสดใสเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาของเว็บไซต์เนี่ยจะแตกต่างจากสองเว็บไซต์ที่แล้วอยู่พอสมควรเลย เขาเนี่ยจะไม่มี element อะไรเลยนะครับ เขาจะเป็นตัวหนังสือที่บอกประเภทงานแบบตรงๆเลยนะครับ และทางเว็บนะครับเขายังมีการบอกสถานะด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มีจำนวนฟรีแลนซ์กี่คนจำนวนผู้ว่าจ้างเท่าไหร่ แล้วก็มีจำนวนโปรเจกต์งานในปัจจุบันด้วยนะครับเขาเนี่ยก็มีการบอกไว้อย่างชัดเจนเลย และในเว็บไซต์นี้นะครับเขายังมีระบบสร้างโปรเจกต์นะครับที่ให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยสร้างโปรเจกต์เลยนะครับว่าอยากให้ฟรีแลนซ์เนี่ยทำงานอะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความ specific อยู่พอสมควรเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับผู้ว่าจ้างเนี่ยอาจจะตั้งกระทู้ว่ารับคนออกแบบออฟฟิศในธีมโดราเอมอนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะไปกดสมัคร แล้วผู้ว่าจ้างนะครับก็เป็นคนคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินค่าจ้างของเว็บ Freelance Bay นะครับก็มี สอง ทางเลือกให้เพื่อนๆได้เลือกกัน เพื่อนๆอาจจะดีลกับนายจ้างเองเลย หรือเพื่อนๆนะครับอยากจะเลือกให้ทาง Freelance Bay เนี่ยเป็นตัวกลางในการจ่ายเงินก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆเอง แถมกันอีกนิดนึงนะครับก็มีการหางานในกลุ่ม Facebook ด้วย ซึ่งการหางานในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าก็อาจจะแบบไม่ได้ปลอดภัยมากนักนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการยืนยันตัวตนเหมือนทางเว็บไซต์นะครับ ส่วนการสร้างพอร์ตในกลุ่ม Facebook นะครับก็จะเป็น feel ประมาณว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาจะโพสต์หาคนนะครับแล้วเราเนี่ยที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะไปคอมเมนต์นะครับว่าเออเราเนี่ยอยากทำงานนี้นะ เราก็จะใส่ลิงก์ Google Drive นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์เนี่ยที่เราสร้างพอร์ตไว้ก็ได้รวมถึงนะครับอาจจะเป็นเพจ Instagram นะครับที่รวบรวมผลงานของเราไว้ในนั้นครับเจมส์นะครับก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับคนที่รับงานในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็ควรที่จะตรวจสอบนายจ้างนะครับว่าเขาเนี่ยน่าเชื่อถือไหมอะไรยังไงนะครับแล้วตอนที่เรารับงานเนี่ยเจมส์ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย รับเงินมัดจำมาก่อนนะครับ อย่างน้อยสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อมูลนี้นะครับเจมก็ไปถามพี่ๆในออฟฟิศมานะครับ เพราะว่าพี่ๆเนี่ยเขาก็แอบรับงานฟรีแลนซ์เหมือนกัน ทั้ง สาม เว็บนี้นะครับเขาก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่างเช่น fastwork นะครับเขาก็มีงานที่หลากหลาย แล้วก็มี community นะครับไว้แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาด้วย ส่วน Thai Freelance Agency เนี่ยเขาก็มีบริษัทชั้นนำนะครับก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศนะครับแล้วก็มีงานที่หลากหลายด้วย และ Freelance Bay นะครับเขาก็มีระบบการสร้างโปรเจกต์นะครับทำให้เราเนี่ยได้เห็น scope งานคร่าวๆ แล้วเรานะครับจะได้รู้ว่างานนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าครับ ทั้ง สาม เว็บไซต์นี้นะครับเจมก็คัดมาอย่างดีเลย เจมก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน และมันเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับตัวเจมเองด้วยแหละครับ การงานการเงินนะครับเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราทุกคนเลย ในเรื่องของงานเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเรียนรู้ฝึกประสบการณ์ หา connection ใหม่ๆให้กับชีวิตเรานะครับ ส่วนในเรื่องของเงินเนี่ยเจมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับรู้จักบริหารเงินนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ค่าครองชีพเนี่ยก็สูงขึ้นมากๆเลย บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็ราคาขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่เคยใช้เว็บไซต์หางานฟรีแลนซ์นะครับที่เจมหามาเนี่ยก็สามารถมาร่วมพูดคุยแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับที่ด้านล่างนี้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับหรือ Money Management นะครับก็ฝากติดตาม CondoNewb ด้วยนะครับ เจมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ